สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ช่องลุงช้างเฉยๆ เข้า YouTube พิมพ์ลุงช้างเฉยๆนะครับจะพบกับสาระมากมายในช่องลุงช้างเฉยๆฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับครุฑ ครุฑนะครับครุฑ ครุฑตัวนี้ก็สร้างจากกลุ่มสตรีทองเหลือง ตำบลไผ่หลิว อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นของกลุ่มสตรีนะครับก็ ครุฑก็เป็น สัญลักษณ์ที่มีอำนาจอยู่ในตัวนะครับ ก็ราคา เป็นการผลิต ในกลุ่มชุมชนนะครับ กลุ่มชุมชนพัฒนาชุมชนระดับตำบลนะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็ผลิตหลายอย่างนอกจากมีครุฑก็มีจะให้ผลิตพระผลิตอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่จะสั่งนะครับ ออยู่ที่กลุ่ม สตรี ชุมสตรีกลุ่มสตรีทองเหลืองนะครับเรียกสตรี ทองเหลืองกลุ่มสตรีทองเหลืองตำบลไผ่หลิวอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ เลยเห็นว่า เป็นของที่ ดูแลมีคุณค่านะครับมีคุณค่า ช่วง มีมงปีใหม่นะครับเทศกาลต่างๆเราจะซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นของขวัญ ก็ดูเหมาะสมฮะเหมาะสม เก็บไปก็มีคุณค่ายิ่งนานยิ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ครุฑของ เมืองสระบุรีนะครับ ก็มีคน ต่างจังหวัดก็มาสั่งที่นี่หลายๆ หลายๆตัวไปนะครับ ก็เลยจะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเป็นครุฑนะครุฑ ติดไว้ที่บ้านก็ ตั้งไว้ที่บ้านนะครับเป็นสิ่ง ที่มีอำนาจอยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ ก็มีกล่องให้นะครับกล่องให้เรียบร้อยประมาณนี้เลยครับเป็น เศรษฐกิจชุมชนอีกอันหนึ่งของพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักทายมานะครับ ทักทายมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะใต้คลิปนะครับ ท่านจะเอาไปให้ พรรคพวกเพื่อนฝูงในเทศกาลต่างๆปีใหม่ สงกรานต์ก็มอบเป็นของขวัญได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างแล้วก็ไปด้านหลัง ด้านหลัง พร้อมกล่องผูปูให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์ เศรษฐกิจชุมชนอีกอันหนึ่งของพี่น้องชาวสระบุรี ให้นะครับผ่านทางช่องลุงช้างเฉยๆนะครับช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ลุงช้างเฉยๆนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับฝากอีกคลิปหนึ่งครับจากช่องลุงช้างเฉยๆขอบคุณครับสวัสดีครับ